ตอนนี้เราก็จะลองขยับตัวนิดนึง นะขยับตัวไปจอด ที่เรียบๆดู จอดที่เรียบๆดูเรื่ององศาเพลากันนิดนึงนะฮะ ก็คันนี้จะเป็นเพลาลอยที่ใส่ล้อคู่นะครับ โบกรถให้หน่อยโบกรถให้หน่อย อ่าตอนนี้เราก็ ลองดูก่อนนะครับลองดูใส่ล้อเดี่ยวไว้ก่อนนะฮะถ้าใส่ล้อคู่จะขับได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่ารถจะไม่ค่อยโคลงง่ายนะครับถ้าเป็นล้อเดี่ยวเขาก็ยังโคลงโคลงนิดๆนะ ตอนนี้เราจะนำรถมาจอดพื้นเรียบก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะ เพลาลอยล้อคู่นะแต่ตอนนี้เราใส่ล้อเดี่ยวมาก่อนเพื่อจะเคลื่อนตัวมานิดนึง ไม่ยางรับไม่ไหว โอเค สำหรับ รถแห่รถสไลด์นะครับถ้าอยากได้เพลาลอยล้อคู่ก็ทักทายมาได้นะครับ